คนลูกทุ่งชวนคุย
เป็นเกียรติอย่างมากครับนะที่วันนี้ผมจะได้สัมภาษณ์กับ สาวสวยสาวแซ่บที่นั่งอยู่ข้างๆผมตอนนี้ใครนะฮะที่ดูอยู่ในช่องทางของ YouTube เห็นแล้วนะครับนั่งอยู่ข้างๆนี้เลยครับสวัสดีนะฮะคุณแม่ คุณแม่บัวผันเมืองโสด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรียกคุณแม่ซึ่งน่าเกลียดเลยนะเนี่ย <laughs> อ่า
คุณพี่จริงๆผมเรียกคุณพี่นะฮะเอาบอกเลยว่าจริงๆผมเรียกคุณพี่แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่โทรศัพท์ไปหาพี่ท็อปเรียกเลยคุณแม่ผมก็เลยให้เกียรติเรียกคุณแม่นะฮะเออ
ค่ะ ตัวแม่ในวงการนะ
ใช่เป็นคุณแม่จริงๆคุณแม่เนี่ยไม่ใช่ว่าบอกว่าโอ้โหอายุเป็นคุณแม่อะไรนะเป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่
ต้องบอกเลยว่าคนนี้นี่เป็นตัวแม่เลยด้วย
อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยเคยมีโอกาสนะครับเมื่อประมาณสักโอ้โหแต่ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะ
หลายปีแล้วก่อนโควิดด้วย
ก็ใช่ก่อนโควิดนะฮะเราเคยมีโอกาสได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน
อ่า ใช่ ใช่ใช่
ที่ทางแถวแถวอีสาน
ตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อยเลยเป็นหนุ่มน้อยเลยเออ
<laughs> นะไปทัวร์คอนเสิร์ตกันสนุกมากนะฮะมันมากเลยแล้วโหคนนี้นี่ต้องบอกว่าทั้งแซ่บทั้งมันนะทั้งหน้าเวทีทั้งหลังเวทีเลยด้วย
<laughs> ใช่ นั่นไง
นะครับแล้วก็นี่หลายๆคนทักเลยหุ้ยนะฮะนี่บัวผันมาจริงเหรอนี่ครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนี่ไงครับ
ใช่ค่ะของแท้และแน่นอนค่ะบัวผันจริงค่ะเออ
นี่ทักทายกันหน่อยครับนะฮะ
บัวผันนะโสสวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนเด้อทรัวประเทศไทยตอนนี้นะบัวผันอยู่กับรายการคนลูกทุ่งนะคะฝากติดตามด้วยทุกช่องทางนะคะ
ครับผมนะฮะนี่ทักทายเหมือนหน้าเวทีเลยอะ <laughs> ใช่ผมว่าอยากจะถามนะฮะอยากจะถามพี่บัวผันมากเลยถามนิดนึง
นะ <laughs> มา
คือสมัยนี้มันจำแนก
อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรรูปแบบของหมอลำเนี่ยมากขึ้นอย่างเราเนี่ยถือว่าเป็นที่เมื่อก่อนเราเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นหมอลำซิ่งใช่ไหม
อ่า เป็นคอนเสิร์ต อ่าอ่าเป็นหมอลำซิ่งแต่ก่อนคือคือแบบเป็นอ่าเป็นหมอลำกลอนแต่ว่าเราประยุกต์ก็เป็นหมอลำซิ่งก็คืออ่าชุดก็ก็แปลกแหวกแนวขึ้นมานิดหน่อยโชว์
อ่า อ่าใช่ อ่า มีอะแดปมีมันมีเต้นกันสมัยก็ตึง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 ที่เราเต้นกัน
วับโชว์อ่าใช่ใช่ถูกต้อง ใช่มันเป็นจังหวะมันขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ
องค์ประกอบก็มีหลายขึ้นกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมอย่างเงี้ยอ่าหลายๆอย่าง
นะฮะเออเขาเรียกว่าไปผมหานิยาม <laughs> หานิยามว่าเอ๊ะอย่างที่เวลาที่เราไปทัวร์คอนเสิร์ตกันสมัยก่อนเลยหรือว่าเนี่ยแหละครับนะฮะคอนเสิร์ตนะครับเดอะบัวผันทังโสเลยอย่างเงี้ยอันนั้นเขาถือว่าเป็นแบบไหนก็ถือว่าเป็นแบบหมอลำซิ่งเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นหมอลำที่บอกว่าบีไอตัวก็จะมีพวกลำเรื่องเอยอะไรเอยนะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า ใช่ ทุกวันนี้ก็คือหมอลำก็ก็อีกแบบหนึ่งแต่ของเราเป็นหมอลำซิ่งเอกลักษณ์คือหมอลำซิ่งอีกลำเรื่องก็อีกแบบหนึ่งแต่ของเราเป็นหมอลำกลอนประยุกต์ขึ้นมาเป็นหมอลำซิ่ง
อ่า เป็นยังไงเนี่ยอธิบายความแตกต่างเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจ
ก็คือในการแต่งกายการแต่งกายในการร้องในการเรียกว่าอ่ามันมีหลายรูปแบบถ้าเป็นหมอลำกลอนก็
ครับ อือฮึ
ขึ้นจากอ่าโอละนอแล้วก็ลำใส่แคนอ่า
อ่า
ถ้าเป็นหมอลำซิ่งก็ประยุกต์ขึ้นมาเป็นอ่ามีสามชิ้นครั้งแรกก็มีสามชิ้นมีกลองมีเบสมีกีตาร์
ครับ เอาเครื่องดนตรีสมัยใหม่ใส่เข้าไปด้วยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ แล้วก็มีแคนก็ยังประดับอยู่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีแคนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคีย์บอร์ดมันไม่ทันแล้วเออ
มันไม่ทันเครื่องดนตรี น
คือยุคใหม่สมัยใหม่ก็ต้องแบบเออมัน
เอาใช้เครื่องดนตรีสมัยใหม่เอาดีกันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีกระทั่งพิณเอามาใส่อ่า
มันใช่มันมีทุกอย่าง อ่ามีมีทุกอย่างเลยในในในตัวคีย์บอร์ดนะอ่า
ในในตัวคีย์บอร์ด
ก็เลยแบบว่าทุกวันนี้มันแปลกขึ้นว่าหมอลำซิ่งแต่งตัวแบบง่ายๆแบบสไตล์ง่ายๆคือชุดแบบง่ายๆเรียบง่ายแบบ
ใช่ เดี๋ยวนะ
อ่า
นั่นง่ายเหรอที่ผมเคยเห็น
อันนี้คือทุกคนก็ง่ายแต่ของแม่ไม่ง่ายคือของแม่เป็นของแม่คือมัน
อ๋อ หมอลำซิ่งคนหนึ่งเขาจะบอกว่าแต่งตัวง่ายๆสบายๆวันนี้ก็เสื้อยืดกางเกงยีนกางเกงขาดขาดเท่ๆแฟชั่นหน่อยแต่ว่าของพี่บัวผันที่ผมเคยเห็นนี่ไม่ง่ายนะนั่งทำผมกันอยู่โอ้โหชุดนี่อลังการกันเลยนะทั้งแดนเซอร์ทั้งคุณแม่
เออ ใช่ เออ เออใช่ มันมันมันอย่างตรงที่ว่า อ่าแม่นคืออย่างตรงว่าตรงที่แบบชุดเราก็จะออกแบบไม่เหมือนใครก็จะโป๊โป๊กว่าเพื่อนแหละเออโป๊ก็มั่วนั่นแหละ
ครับ อ่า เออก็แหมเขาแต่ว่าเวลาแบบขึ้นมาแล้วคนเขาแบบว้าวนะ
แล้วก็ คือ เออก็ก็จะว้าวไงเออ
เออน้ำมันกันหน่อย
ใช่เขาก็ต้องรักษาหุ่นเฮาและอีกอย่างนึงคืออย่างที่สุดก็คือทรงผม
โอ้
อันนี้เอกลักษณ์คือเราแบบไม่ทำไม่ได้ดิ
ใช่
อีลิกี้พี่แม่พี่เออไม่ทำไม่ได้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยจะแม่จะพี่ดิเมื่อก่อนผมเรียกพี่ตลอดเวลาที่ออกไปคอนเสิร์ตด้วยกัน
ไม่ทำไม่ได้นะจนเราแบบว่าเราต้องทำเพราะว่าถ้าว่าทำเดี๋ยวเขาสิแบบว่าบัวผันของปลอมหรือของแท้เออ
ต้องก้าวผมสูงใช่ไหม
แมนคือจังมาในในวันนี้นะในแบบแบบลุกแบบนี้คนก็จำไม่ได้ถ้าเดินผ่านก็ก็ไม่ทักนะเอออย่างขึ้นแท็กซี่เมื่อกี้ถ้าเราไม่พูดเขาก็จะไปว่า ใช่เหรอบัวผันเหรอ พอ
<laughs>
เราพูดว่าไปอ่าคนลูกทุ่งนะฮะบัวผันเหรอเนี่ย
นี่
คือได้ยินเสียงเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเสียงแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันเออ
ได้ยินเสียง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงเลยแล้วไม่ได้ทำผมนี่
เออ
นึกไม่ออก
แล้วเลยค่ะ มันก็
ต้องเกล้าผมสูง
ใช่
จริงๆครับนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรดูมี
อืม
power และออร่ามากเวลาที่แบบเกล้าผมสูงแบบทรงผมประจำนะฮะเออบอกว่าเปิดหน้าผากเกล้าผมสูงแล้วก็จะเป็น
เออ จะขาดมงไม่ได้ขาดมงจอมปลวกไม่ได้
อาจก็จะบอกเลยว่าเป็นแล้วก็จะเป็นมงใหญ่ๆเป็นแบบเพชรเพชรสวยๆเลย
<laughs> มง มงจอมปลวกมงจอมปลวกเออ
นะฮะ อยากจะถามในสมัยก่อนแล้วเลยด้วยว่าแล้วเวลาที่มันต้องขึ้นไปร้องขึ้นไปเต้นเนี่ยแล้วชุดเราแบบเนี้ยน่ะ
อืม อืม อืม
มันหนักหรือมันแบบกินแรงเราขนาดไหนไหมฮะ
เอ่อสำหรับสูตรมันก็ธรรมดาแต่ว่าหัวเรานี่เราต้องมัดมัดให้แน่นที่สุดมัด
เออ แล้วเต้นด้วยนะ
เออแล้วก็ให้จะได้ที่แบบว่า เออที่มันเต้นเฮาเวียงนั่นเวียงนี่ทุกคนนะมีหลุดบ้างไหม
เออ
มันมันยากที่จะหลุดเพราะว่าเราเราเราใช้แบบแรงกำลังเราเองมัดเองเราจะรู้ตัวเองว่ามันแน่นนะมันแน่นซะไหนอายุสินะถ้าสร้างคนอื่นก็เฮ็ดบ่ได้เด้
เออทำไมฮะ แค่ไหนเอาอยู่ ครับ
ทั่วประเทศไทยไม่มีใครทำแบบนี้ได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง
อ่า
เออมันอย่ามันหลุดถ้าผู้อื่นเฮ็ดนะก็บ่มั่นใจเนาะก็สิมันเออ
ให้คนอื่นทำก็ไม่ได้ด้วยนะ
คนอื่นก็ย้านทำมันเลยสิย้านเจ็บหัวเจ็บหัวจังซี่นะมันมัดจนตึงจนหน้าผากล้านล้านเออมันตึง
มันดึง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 
เออต้องดึงขึ้นมาอย่างงี้เออ
นะฮะ นี่เนี่ยคุณมาอะไรที่บอกเลยทรงผมหนึ่งเดียวเลยนะฮะคุณบัวผันนะครับ
ใช่แล้วค่ะทรงผมนี้ไม่มีคำไทยเอ้ยใครทำได้นอกจากว่า เขาอ่อนอันแบบว่ามันมีอยู่ตามแถวประตูน้ำเขาสิแบบมีแบบเป็นกลวยอ่ะเอามา
อ่าเป็นแบบเสร็จเลย
เออแบบแบบเซ็ตอ่ะ
เอาแบบแบบแบบสำเร็จอ่า
แม่ก็แต่ว่าเขาเอามาใส่แบบนี้บ่ได้เพราะว่ามันเต้นแล้วมันสิหลุดเพราะว่าเขาเป็นคนเต้น
ใช่
บางเบียงแห้งสินะ
ใช่นะครับผมแบบดูบนเวทีคอนเสิร์ตผมเนี่ยทึ่งแบบโหใส่ชุด
อ่า อ่า ใช่ ถูกต้อง ถูก
ทำผม
อืม
และเต้นได้ขนาดนี้นะฮะแล้วไม่ใช่นะเล่นกันยาวๆเลยอีกต่างหาก
ยาวเพราะว่าปกติแล้วตั้งแต่บ้านเฮามันก็สิประมาณห้าชั่วโมงเนาะเออ
โอ้โห เอาอันนี้ผมสารภาพก่อนผมกลับก่อนทุกวัน
<laughs> เดี๋ยวเออเออเออจำได้จำได้เอออันนี้กลับก่อนทุกวัน
สมัยก่อน ใช่ พอ พอผม พอผมขึ้นช่วงหัวช่วงอะไรเล่นเกมแจกรางวัลกันแล้วนู่นนี่นี่นั่นปุ๊บ
เออ เออแจกรางวัลเสร็จแล้ว แจกของเสร็จแล้วเฮ้ยไปไหนแล้ววะไปแล้ว
ดูอยู่สักพักไปแล้ว
แล้วเห็นแต่ดากรถไฟแบบแบบเอออันนี้คือแบบเราทุกวันนี้ก็ได้แค่ถ้าเราไปรับเชิญทุกวันก็สองชั่วโมงคนเดียวยืนสองชั่วโมงเหมือนเดิมอืม
โอ้แล้วก็อย่างที่บอกครับ
จ้างหาเล่นซิป
ใส่ จ้างหาเล่นสิ
<laughs>
นะใส่ชุดนะฮะแต่ชุดนี่แบบมาเต็มมากนะชุดสวยมากแล้วก็ที่บอกว่าผมก็ก้าวสูงด้วยต่างหากแล้วเต้นด้วย
เออ ใช่ แมน เต้นนำ
ตอนนั้นผมก็แบบมองผมก็หลบลงมาเวทีผมก็ยืนมอง
อืม เขาเรียกว่า ร้องเอง
อ่า
entertain เองเต้นเอง
ใช่ ใช่
นักเลงพอ
นี่นะฮะแล้วบอกว่าเวลาเนี่ยแซวสมัยก่อนเวลาเราจับเราว่าเสร็จปุ๊บนะฮะในที่บอกนะพี่บัวผันต้องมาแซวข้างล่างก็กรี
เออ เอ๊อ
ดกันเถอะนะฮะอำละมั่งอำเหตุตอนนั้นเราก็ยังเด็กน้อย
น่า
นะครับจับนู่นจับนี่หรือบางทีไปจับฉลากเล่นเกมบางทีก็ยังเออทำอะไรไม่ค่อยถูก
อ่า
นะฮะพี่บัวผันแซวทีนะข้างล่างก็ขำกันนะฮะเขิน
เขินเขินเขินเออเขินเขินอยู่
นะฮะหลายๆคนส่งมาบอกโหนี่ฟังเสียงแล้วคิดถึงใช่เลยด้วยนะฮะในคุณพี่สำเภานครรำเลยด้วยนะครับมีไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้ามากรุงเทพนั่งสัมภาษณ์แบบนี้สักเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ ไม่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 ค่อยได้มาเลยคือรายนี้รายการนี้
ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ที่ทางอีสานบ้านปกติบ้านอยู่ทางไหนนะครับ
อีสาน ปกติแล้วบ้านเราก็อยู่กรุงเทพแต่ว่าเราไม่ค่อยมารายการเลยจ
อ่า
ริงๆแต่เราไปออกแต่รายการทีวี
อ่าใช่
เออรายการแบบนี้ไม่ค่อยได้ออกมาเลย
ไม่ออกมานะและไม่ค่อยได้มีโอกาสมานั่งสัมภาษณ์วิทยุหรืออะไรอย่างนี้กันเลยด้วย
เออ ถือว่า อ่าถือว่าปีนี้ปฐมฤกษ์ดีเพราะว่าเราได้มาเปิดสถานีวิทยุ
นี่นะฮะ
อ่า แล้วก็บอกเลยว่าปีนี้นะคะการันตีคุณพ่อคุณพ่อสั่งลุยนะลูกนะซาน
วันนี้บอสั่งลุยเหรอปีนี้ยังไงฮะยังไง
คุณพ่อสั่งลุยค่ะ อ่าทุกสถานีทุกช่องเราต้องออกนะลูกนะว่าซานอ่าเพราะว่าพี่น้องแฟนคลับพี่น้องแฟนเพลงคือหอดว่าบัวผันยังแสดงอยู่ไหมยังลำอยู่ไหม
เหลาหน่อย อ่า เราต้องไปให้หมด เออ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 
เพราะว่าปกติแล้วเราไปลำทุกวันแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ออกโซเชียลเพราะว่าเราไม่ได้
ไม่ได้ออกสื่อ
ออกสื่อเพราะว่าบ่มีผู้ใดทายให้เฮาเออผู้เฒ่าไปเองเนาะสู่
โอ้
เออ
โถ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 ชีวิตเหมือนผม
เออไปเองเออลำเองเต้นเองนักเลงพอกลับบ้าน
ไปเองรำเองจริงๆ แต่งหน้าเองทำผมเอง
แต่งหน้าเองทำผมเองเออดูแลตัวเองบนเวทีเองด้วย
ขึ้นเวทีก็แดนซ์เอง entertain เองจริงๆจริงๆเห็นกับตา
อืม แมน บ่มีสตอกสตาร์พี่น้องก็เลยบอกว่าไม่ได้ถ่ายทุกช็อตที่เราไปแสดงเฮาบ่ได้ถ่ายทุกมื้อว่าเฮาไปแบบไปพี่น้องเบิ่งสินะ
แต่ตลอดเวลาก็ยังแสดงอยู่
ใช่ ยังแสดงอยู่ค่ะพี่น้อง
ยังลุยกันอยู่เหมือนเดิม
ยังลุยเหมือนเดิม
ยังขึ้นเวทียังลำซิ่งกันอยู่เหมือนเดิมใช่
ยังแซ่บเหมือนเดิมเออ
นี่อีกอย่างหนึ่งเลยด้วยว่าเหมือนสตาฟไว้เลยคุณผู้ฟัง ผมนี่ไม่เจอกันตั้งแต่บอกตั้งแต่ก่อนโควิด
อือฮึ
นี่ก็โควิดมาก็ผ่านมาหลายปีดีดัก วันนี้รู้ว่าจะได้เจอนะครับ กับคุณพี่บัวผันเนี่ยก็ยังคิดเลยว่า เอ๊ะจะเป็นยังไงบ้างเนาะเหมือนเดิมเลย สวยเหมือนเดิม
แน่เพิ่มเติมเด็กลงไหม
เออจริงๆนะฮะหน้าเนอร์ที่แบบว่าเออแบบว่าแบบหน้าเนอร์ที่ว่าแบบว่าแบบไม่แบบไม่อ้วนเลยผมนี่ยังอ้วนเลยต้องไปกลืนบอลลูนเลยดูสินะฮะ
น่ะ อันนี้ไม่ไม่กินมัน
ดูแลตัวเองยังไงอะ
กินเด็กว้า
ว้า อันนี้ตอบเหมือนเดิมเลยนะผมจำได้
อันนี้คือมันเป็นการเอกลักษณ์ของเราว่าทุกคนถามว่าทำอะไรเหรอทำไมดูเด็กจังเราบอกว่ากินเด็กทุกคนจะเชื่อไหมคือเราอันนี้มันเป็นคำแบบมันเป็นคำที่เราพูดมาตั้งแต่นานแล้วคือกินเด็กเป็นอมตะไงเออที่กูบ่ได้กินจักเถื่อบ่ได้ตกทองจักเถื่อพี่น้องเอ้ยเออโสดมาแล้วแปดเก้าปีเลยบ่ได้กินจักเถื่อเออ
ใช่ พี่อะไรที่บอกเลย
เต้นกินลำกินออกกำลังกายดูแลตัวเองค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่จวดจาดไม่ใช่บัวผันค่ะ
แม
งั้นเลยเหร่อ
นเออใช่
โอ้โหนะฮะ
ถ้าไม่จวดไม่จานไม่ใช่บัวแล้วของปลอม
ไม่ต้องของจริงต้องจวดต้องจาด
<laughs> จัดเต็มหน้าเวทีค่ะอืม
นะฮะต้องจัดเต็มหน้าเวทีเลยด้วยนะครับผมเรามาพูดถึงซิงเกิลกันหน่อยนะฮะเพราะเรื่องโชว์นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
แมน อ่า ถูกต้อง
นะครับนะคนที่ใส่เต็มเลยด้วยและเห็นมากับตาเลยด้วย
อือฮึ
สามารถเล่าให้ฟังได้เป็นช็อตช็อตช็อตตั้งแต่ตั้งเวทีนะฮะยันเริ่มขึ้นเวทีเลยด้วยอีกต่างหากนะฮะแต่ว่านี่ซิงเกิลนี้ได้ทำใหม่ในรอบนานไหมครับ
<laughs> เออ
กว่าจะมาถึงซิงเกิลเนี่ยซั่วต่อซั่ว
เอ่อ อันนี้นานมากเลยตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนโควิดอีกตั้งแต่ล่าสุดน่าจะเป็นเมียหลวงหรือเปล่าจำได้
ใช่ไหม โอ้โห อ่า
เมียหลวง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 อ่า
ซึ่งก็ตั้งแต่ช่วงโควิดช่วงก่อนโควิดนู่นเลย
ใช่ใช่ แล้วก็ก็เลยหยุดหยุดไม่ได้ทำเลยแต่ก็
เออนานๆ ยาวๆมาเลย
ใช่นั่นแหละแล้วก็เริ่มมาทำเพลงนี้ก็คือซั่วต่อซั่วมันเป็นอ่าชีวิตจิตใจของจิตวิญญาณของเราที่เราแบบว่าอ่าเพลงนี้มันเกิดก่อจากเราสองคนแฟนแบบกับ
มาจากไหนเออนะครับ อ่า
เนี่ยชีวิตของเราเอง
แล้วแปลว่าอะไรครับผมเลยถามเลยซั่วต่อซั่วเนี่ย
เออ มันเป็นแบบว่าอ่าผัวเมียอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างคือถ้าคนเราถ้าศีลไม่เสมอกันมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
เอออ่าสมมติว่ายกตัวอย่างง่ายๆเนาะเออแบบว่าเฮาบ่เป็นคนกินเหล้าเฮาเป็นแม่บ้านแม่เฮือนแม่นบ่เออ
อือฮึ อ่า
ผัวกลับมาก็โอ้ยดูแลผัวจะสั่นดีบัดดีอย่างแบบสุดอย่างสินะเออ
เดี๋ยวนะ นี่ใช่ความหมายที่ผมคิดอยู่ในหัวตอนนี้ไม่ได้ซั่วต่อซั่วเนี่ย อารมณ์ว่าไม่ใช่คนดีมาเจอกันนะ
เออเออเอาบัดที่นี่เนี่ยสมมติว่าเราเราเราทำดีทุกอย่างขนาดนี้แล้วทำไมเขายังไม่มองเห็นเราทำไมเขายังต้องไปออกนอกบ้านเนี่ยฉันต้องกินนอกบ้านอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ
กูก็ลองเฮ็ดบังกันนะสินะเออ
อ๋อ นี่คือความหมายของซั่วต่อซั่ว
เออสมมติมึงกินเหล้ามึงกินเหล้ากูก็ต้องกินเหล้าได้เออ
อ่า
มึงออกเที่ยวได้กูก็ต้องออกเที่ยวได้อืมมึงมีผู้สาวกูก็ต้องมีผู้ชายได้สินะ
อ่า นี่แหละคือความหมายของซั่วต่อซั่ว
สมเออ มันเป็นเรื่องเป็นราวของเราแบบมาแบบแบบชีวิตคนคิดง่ายๆมันก็เลยเป็นว่าซั่วต่อซั่ว
นี่ อ๋อ
คนเฮามันสิซั่วบาฝ่าไว้ก็บ่อยู่
อ๋
อื มันก็เลยเป็นมาที่มาที่ไปของเราที่แบบออกจากวิญญาณจิตเราที่แบบเขียนนั่งเนี่ยกับอาจารย์ยุ้ยจีอ่า
นี่ช่วยกันเขียนเลยด้วยเหรอฮะ
อาจารย์คือแม่จะเป็นคนแบบว่าให้หัวคิดไอ้หัวคอไปปุ๊บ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 ตัวนี้
ครับ อ่า หนึ่ง สองสาม
เออ
สี่ ห้าเป็นโครงไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ อาจารย์ยุ้ยก็แบบนี่แหละเดี๋ยวประมาณอันน้ำโอซีเดี๋ยวหาหกขวดนี่ละ
นี่ใครที่นะฮะดูกันอยู่นะครับนะเข้าไปชมกันได้เลยด้วยทางช่องทางของ
ใช่
YouTube จะเห็น เอ็ม วี Music Video อยู่เล่นเองด้วยจ้า
เล่นเองเล่นเองกับลูกสาวเออ เล่นเองกับลูกสาวอุไรวันทางโสเล่นเองเลยอ่า
นี่ดูดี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 เล่นเองเลยด้วย
เออเล่นเอง
โอ้แจ๋วเลยอ่ะแต่ก็ยังแต่งตัววัยรุ่นมากใน
อืม
เอ็ม วี
ก็ยัง
เนี่ยที่บอกว่ากำลังเห็นเลยว่าแบบว่าแบบแบบเนี่ยผู้ชายเขาก็นิสัยไม่ดีซั่วต่อซั่ว
ใช่ใช่
ก็แบบว่าเอายังไงดีเอ็ม
อืม
วี กำลังนึกถึงเลยเอ๊ะเป็นคนดีก่อนแล้ว
เออ
เตรียมนู่นเตรียมนี่ให้กินก่อนแล้ว
เป็นแม่สีเรือนรอก็ได้แล้วเออ
เป็นแม่สีเรือนแล้ว เออแต่ก็ยังนิสัยไม่ดีอยู่
เออ ใช่
งั้นได้เดี๋ยวจัดให้
อืม อืม
อารมณ์นั้น
เออก็เลยจัดไปเออถึงไหนถึงกัน
แล้วแต่งนานไหมจ๊ะ แต่ถึงว่าเนี่ยเพลงเนี้ยใช้ใช้เวลาที่แบบว่าก่อนที่เราจะขึ้นโครงเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงอาทิตย์นะไม่ถึงอาทิตย์เลยเพลงนี้ไม่ถึงอาทิตย์จริงๆเสร็จแล้วก็ส่งคุณพ่อคุณพ่อขาเพลงนี้นะคือมันออกจากเดี๋ยวก็พูดแกแบบแกก็แบบพอดีกลับไปอุบลวันนั้น
อ่า
แกก็ส่งตามเลยไปทำ เอ็ม วี เอ้าตายแล้วชุดไม่ได้เตรียม
ฮะ นั่นน่ะสิ
เออชุดก็ไปเนี่ยไม่ได้
ฮะ โอ้นี่ชุดอย่างนี้กันเลยเหรอ
ชุดก็ ใช่เช่าเช่าเลยนะเนี่ยชุดเนี่ย
ทุกคนครับ
เออ
เป็นอะไรที่เลียวมาก
เรียวจริงๆแบบ
นะฮะ
กระทันหันเลยเนี่ยเห็นไหม
เป็นอะไรที่เลียวมากอ๋อนี่ลูกสาวอุ้ยลูกสาวน่ารักจังเลยนะฮะ
ลูกสาวนี่อันนี้ลูกสาวลูกสาว อุไรวันทางโส
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีโอ้
อืม
นี่กำลังออกวัยรุ่นนี่เพิ่งจบเลยหรือไม่ฮะเนี่ย
ใช่ใช่จบ
นะฮะ นี่เลยครับ โอ้โห นี่ลูกสาวเลยด้วยมาเล่นเองเลย
สาขาการโรงแรมแต่ก็ต้องมาร้องเพลงกับแม่เออ
ผมจบเศรษฐศาสตร์ก็มาจัดรายการนี่แหละครับ
เออเออ <laughs> ไม่ว่ากันเออ
นะฮะ นี่แหละครับ โอ้โห นี่ก็คือเนี่ยลูกสาวนะฮะ
ใช่
แล้วก็เนี่ย แล้วก็คุณอยากเห็นเส้นร้องเมื่อกี้ นี่คือว่าเส้นที่กำลังร้องเพลงนี่คือว่าชุดก็เช่ากันเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
แล้วก็
เช่าหมดเลยเออ
แล้วก็ถ่ายกันเดี๋ยวนั้นเลยด้วย
อือฮึ
เอ็ม วี ถ่ายนานไหมครับ
เอ็ม วี ถ่ายหนึ่งวันวันหนึ่งจริง
ทำไมทุกอย่างมันเร็วขนาดนั้น
วันเดียวถ่ายช่วงบ่ายด้วยนะไม่ถึงวันทั้งวันช่วงบ่ายเสร็จประมาณสองทุ่ม
โอ้ ถ่ายกันเร็วขนาดนั้นเลย
ใช่เสร็จประมาณสองทุ่มเร็วมาก
แล้วถ่ายกันที่
ที่ศรีสะเกษ
ที่ศรีสะเกษเลยด้วย
ใช่ใช่
นะครับ ถ่ายที่บอกว่าถ่ายกันครึ่งวันนี่รวมทั้งเส้นเรื่อง
ถูกต้อง
แล้วก็ที่ยืนร้องเลยด้วยเหรอฮะ
ใช่
โอ้โห
จริง ไม่ถึงวันด้วยซ้ำไปเออ
ทำไมเดี๋ยวนี้ทำงานเร็วกันได้ขนาดนี้
เร็วมากทีมงานเร็ว
นะฮะ ตกใจเลยด้วยเหมือนกัน
จวด
และอัดล่ะครับ ตอนที่ไปอัดอ่ะ นานไหม
อัดไม่ถึงสองชั่วโมงกับอาจารย์สวัสดิ์แกเป็นคนคุม
ตามสวัสดีครับ
ใช่
นะฮะ นี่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 เส้นร้องนี่ ชุดหาเดี๋ยวนั้น
แป๊บเดียวอันนี้อันนี้อ่าแต่งเนี่ยแต่งช่วงบ่าย
ครับ
แต่งแต่งหน้าทำผมประมาณสามสิบนาที
แล้วก็
มาถ่าย
ถ่ายเลย แต่งเองเหมือนเดิม
ใช่
แต่งเองลุยเอง
ใช่
เหลือแค่ยังไม่ได้ถ่ายเองเท่านั้นเอง นะฮะถ้าถ่ายเองได้ผมเชื่อว่าน่าจะถ่ายเองไปแล้วด้วยอีกต่างหาก
ใช่ อืม
นะฮะโอ้โหนี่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 คือภาพ เอ็ม วี เลยด้วยนะครับนะ
อ่ากำลังซักผ้าอยู่เพื่อนทักว่าเออกูเห็นแฟนมึงไปกับผู้สาวดิกูสูนแล้วกูเออ
<laughs> คว่ำกระมังทิ้งอย่างนี้เลย
เออ แปลงโฉมเลยจ้า
นี่พาผู้ชายมาโอ้แปลงโฉมเลยตอนแรกอยู่บ้านนุ่งผ้าถุงนะฮะนี่ก็เลยพาผู้ชายเที่ยวไปเลยเลยแปลงโฉมสวยเลยไปเจอกันเลย
ใช่ อืม เออ
นี่คือความหมายของซั่วต่อซั่วอุ้ยชุดสวยจังเลยด้วยมีทั้งชุดดำมีทั้งชุดขาวในเส้นร้องเลยต่างหากนะครับโอ้โหนี่ตรงนี้มันคือตรงไหนนะฮะที่ไหนเขาเรียกอะไรฮะ
ใช่ อ่าสะพานศรีสะเกษสะพานศรีสะเกษ
อ๋อเป็นตรงสะพานศรีสะเกษ
ใช่ทางเข้าศรีสะเกษ
นะฮะเป็นทางเข้าเมืองทางเข้าเมืองศรีสะเกษเลยด้วยตรงนี้นะฮะเลือกเลยว่าต้อง
ถูกต้อง
location นี้
ถูกต้องเพราะต้องเลือกเอาเวลาที่แบบตะวันใกล้จะตกดิน
ผมกำลังจะบอกเลยนะว่า
อืม
ถ่ายเนี่ยให้ได้จังหวะฟ้าสีส้มๆแบบนั้นเนี่ยวันหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเลยนะฮะ
ใช่ต้องรีบเลยแหละ
ตอนที่ตะวันกำลังจะตกดินช่วงประมาณห้าโมงถึงห้าโมงครึ่ง
ใช่ รีบมากใช่ใช่
โอ้โหนี่ดูเหมือนจะแบบว่าทุกอย่างเร็วไม่ใช่นะแต่ตั้งใจทำนะ
เร็ว ใช่แต่เร็วมากทำเร็วมากกว่านั้นเร็วจริงๆอืม
นะครับ ทำเร็วจริงๆ นะฮะถ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะอัดก็สองชั่วโมง
วันเดียว ใช่
นี่เขาเรียกมืออาชีพ
มืออาชีพมืออาชีพอาจารย์
นี่ต้องบอกว่ามืออาชีพนะปรบมือก่อนเลยนะฮะ
ทุกคนแหละทุกคนเขาแบบเร็วมากคือมีประสบการณ์เรื่องทำงานมันก็เร็วอืม
แล้วความรู้สึกของเราผมถามหน่อยสิคือจริงๆว่าอาจจะบอกว่ายังตื่นเต้นอยู่บ้างไหมหรือว่าไม่แล้วล่ะโอ้นี่เอาเยอะแต่ผมรู้สึกว่าแต่มันก็ไม่ได้ทำซิงเกิลใหม่มาตั้งเป็นปีหลายปี
เร็วมาก ถามว่ามันตื่นเต้นไหม
พอได้มาทำเพลงใหม่
ยังยังมันก็ปกติเพราะว่าเราเราทำงานวงการพวกนี้มานานแต่ว่า
อ่า
รอลุ้นไหมว่ามันจะถึงโน่นนี่ถึงนี่แบบมันก็ไม่นะเพราะว่าเราไม่เคยว่าจะเป็นหมอลำที่แบบ
ครับ
พุ่งแบบเป็นเพลงเราจะพุ่งขนาดนั้นอ่ะเออ
อืม
อ่ามันจะมีพุ่งอยู่คือเพลงอ่าผัวเผลอแล้วเจอกันแล้วก็เจ็บแต่เก็บอาการแต่มันก็นานแล้วเพราะว่าตอนนั้นโซเชียลมันก็ยังไม่หนักขนาดนี้เออแต่แต่ทุกวันนี้ถามว่าเราก็นิ่งๆอยู่เพราะโซเชียลเราก็เพิ่งเริ่มไง
อ่า ครับใช่ อ่าเพิ่งจะเริ่มเพิ่งเริ่มบอกว่าเออมาลองใช้โซเชียลซิสมัยนี้เขาว่าเออมัน่เป็นอีกหนึ่งช่องทางในเรื่องการโปรโมทเมื่อก่อนหลักๆก็จะเป็นทีวีวิทยุอะไรอย่างนี้หนังสือพิมพ์
เราเหมือนมันมันเพิ่งเริ่ม ใช ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ปุ๊บก็มีช่องทางใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาก็คือในช่องทางโซเชียลด้วย
อืม ถูกต้อง
ส่วนตัวพี่พี่บัวผันเองก็เริ่มแบบว่าเอ๊ะอ่ะโซเชียลเหรออ่ะโซเชียลก็ได้
อ่า
อ่ะมาลองลุยกันดูก็นึงบอกว่าถือว่าเป็นเพลงใหม่
ก็ก็ลอง เพลงใหม่
แล้วก็ถือว่าเป็นเพลงแรกด้วยแล้วก็กำลังจะมาเริ่มต้นใหม่
เหมือนเริ่มต้นใหม่ ใช่
กับในทางของเอ๊ะอ่ะในทางเดิมของเราเราก็ยังดูทีวีวิทยุเราก็ยังลุยของเราไปแต่โซเชียลเราก็ได้ด้วย
อ่า ใช่ แล้วก็ถือว่าฐานแฟนคลับแล้วก็อาศัยแฟนคลับแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงก็ลองลองให้แฟนคลับติดตามแล้วพิจารณาว่าจะดันผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไหมเออยังไง่ก็ฝากด้วยนะคะไม่ใช่อ้อนนะแต่เห็นใจด้วยนะคะเพราะว่ายังรำอยู่ยังยังแสดงอยู่ยังหาเงินเลี้ยงลูกอยู่ค่ะ
นี <laughs> โอ้โห
ผัวไม่มีแต่หาเงินเลี้ยงลูกกับพ่อค่ะ
<laughs> ลูกโตแล้ว
น้องโตแล้วค่ะน้องโตแล้วอืม
นะฮะลูกโตแล้วเลยด้วยนะครับนะไม่ค่อยโอ้โหไม่ค่อยไม่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่หรอกมั้งนะฮะเพราะว่านี่ยี่สิบสามก็แบบบรรลุนิติภาวะโตแล้วเลยด้วยนะครับนี่นะฮะพี่สุก็บอกด้วยเหมือนเดี๋ยวเข้าไปชม
ใช่ ไม่ห่วงไม่ห่วงเขาโตแล้ว ใช่ อ๋ออันนี้อันนี้อันคือแสดงเอ็มวีคือลูกลูกสาวจริงแต่ว่าเป็นลูกของพี่ชายเราเลี้ยงมาแต่เด็กแต่ว่าลูกชายที่แท้จริงคือน้องบิ๊กซี
โอ้
ลูกชายน้องบิ๊กซีจำไม่ได้เหรอเออผู้ชายน้องบิ๊กซี
อ่า ตอนแรกผมก็งงไงเอาจริงผมก็เห็นแล้วผมก็งงว่าเอ๊ะ
เออ อันนี้ลูกสาวของพี่ชาย
ลูกสาวพี่ชายเหมือนเป็นหลานแต่เลี้ยงมาเหมือนลูก
อ่า เป็นหลานใช่เราเลี้ยงเหมือนลูกหมดเลย
แล้วตอนนี้น้องบิ๊กซีอายุเท่าไหร่
น้องบิ๊กซีอายุยี่สิบเอ็ดปี
โอ้ก็ใกล้ละอีกนิดนึงเพิ่งจะบรรลุนิติภาวะมา
ใช่ ใช่ใช่น้องก็ยังเรียนอยู่
นะครับ ยังเรียนอยู่ใช่ใกล้จะจบแล้ว
อ่า ใกล้จะจบแล้วปีสามนะ
นะครับก็เพราะว่าอ่ะปีสามใช่นะฮะส่วนใหญ่ก็ได้จบกันช่วงนี้แหละประมาณยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสามกันหรืออะไรแบบนี้กัน
ใช่ใช่ อืม
นะครับทำไมถึงชื่อน้องบิ๊กซี
เอ่อเพราะว่าน้องบิ๊กซีเขา อ่าเหมือนตอนเรากำลังท้องตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่เนาะ
ชอบไปเดินบิ๊กซี
อ่า นางเนี่ยเราก็ตอนก็ยังจะดำดำนาอยู่ใช่ไหมนางก็ก็เออ
ท้องเดี๋ยวนะท้องเลยทำได้
อ่าใช่ดำนา
ผู้หญิงคนนี้สุดยอดจริง
ดำนาเตะก้า นางก็จะไม่ดิ้นนางก็จะไม่แบบอืมไม่เราก็แบบเฮ้ยทำไมลูกเราไม่กระดุกกระดิกแล้วก็นี่นั่น
ๆครับ
พอพอถึงวันที่เราแบบพาเหมือนไปซื้อของซื้อข้าวของในห้างอย่างเงี้ย
ครับ
น้องก็ชอบแบบอู้กระปี้กระเป๋าดิ้น
อ๋อคือเวลาที่ไปทำงานเอ่ยไปดำนาหรือไปไหนที่มันร้อนๆเอ่ยใช่ใช่ใช่ฮะเอ๊ะนิ่งแต่พอเวลาเข้าห้างแอร์เย็นสดชื่นช้อปปิ้งหยิบนู่นหยิบนี่ปุ๊บกระดุกกระดิกกระดิกกระดุกกระดุกกระดิก
กระสดชื่นอย่างเงี้ย เออ อ่าแต่ก่อนบ้านเราก็มีแต่บิ๊กซี เออ อืม เออ เออนางใช่นางชอบ ใช่นางก็ปึ้งปึ้งในท้องเราแบบนางชอบแบบนี้ก็เลย
<laughs> ชอบชอบอารมณ์นี้ชอบอารมณ์บิ๊กซี
เออก็เลยตั้งชื่อให้น้องบิ๊กซีอ่า
เลยชื่อว่าน้องบิ๊กซี
ใช่
นะฮะยังต้องทำงานอยู่
ยังไงทำงานเหมือนเดิม
ยังต้องยังต้องน้องบิ๊กซียังต้องมีค่าเทอมค่าหน่วยกิตอยู่
ใช่เราต้องลุยค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องสู้อ่า
แต่ยังสวยเหมือนเดิมที่บอกนะฮะผมเชื่อว่าแรงก็ยังดีอยู่เหมือนเดิม
ไม่ตกไม่ตกอ่า
ไม่ตกนะฮะยังลุยได้เหมือนเดิมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าครั้งนี้นะครับนะกลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่เลยด้วย
ใช่
นะครับนั่นก็คือซั่วต่อซั่ว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับในที่บอกว่ายุคสมัยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น
อือฮึ แต่เรายังไม่ยังไม่ได้เก่งใช่แต่พยายามอยู่แต่ว่าเรายังไม่เก่งไงเราก็ต้องแบบอาศัยแบบแฟนคลับว่าคนไหนที่เขาเก่งเรื่องโซเชียลก็ช่วยดันน้อยอย่างเงี้ยอ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ช่วยๆนั้นอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนกันเลยครับ
แล้วก็ อ่าตอนนี้ก็คุณพ่อกำลังส่งคิวงานให้ไอยคิวเพลงให้อีกก็คือ
คุณพ่อคือในห้าง
ใช่ก็คือ
นะฮะ
อ่าเพลง แอบ หมักผัวเขาแอบกินผัวเขาแอบกินอ่านกินผัวเขา เออคือแบบ
คือ คือเพลงชื่ออาจจะยังไม่เรียบร้อยดี
มัน
นี่วางซิงเกิลไว้แล้วด้วย
อ่านกินอ่านกินผัวเขาเรียบร้อยใช่
นี่วางเตรียมซิงเกิลถัดไปไว้แล้วเลยด้วย
ต่ออีกแล้วต่ออีกแล้วค่ะอาจจะเร็วๆเนี้ย
โอ้โห อ่ะต้องมาหรือว่าต้องส่งมานะ
อืมเป็นเป็นเป็นลำเพลินเป็นลำเพลิน
อ๋อเป็นลำเพลิ
อันนี้เป็นเป็นแนวลำเพลินแล้วทีนี้
น นะฮะอย่างที่บอกว่าหมอลำมีหลายแบบ
เออ ใช่
แล้วเราเป็นแบบเดิมก็คือเป็นหมอลำซิ่ง
ใช่
อันนี้เป็นลำเพลิน
ใช่
ลำเพลินจะแตกต่างกับหมอลำซิ่งไหม
มันมันก็ไม่แตกต่างเพราะว่าเราก็เอามา
มัน
อ่า
มันเป็นลำเพลินที่ปรับเป็นแบบหมอลำซิ่งด้วย
ถูกต้องแล้วอืม
นะเป็นแบบในแบบสไตล์ของเราแต่อย่างที่บอกยังต้องมันเหมือนเดิม
อืมถูกต้อง มันเหมือนเดิมอืม
ยังต้องมันเหมือนเดิมหรือว่าเวลาด่ามันต้องถึงใจเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแซ่บ
มันต้องแซบเหมือนเดิมนะฮะ
อืม จัดจ้านเหมือนเดิมเออ
นะครับอันนี้เป็นซิงเกิลใหม่เตรียมแล้วนะแต่ก่อนที่ไปซิงเกิลใหม่นะครับนะในช่วงท้ายนี่เลยด้วยแหมนะฮะคุยกันเพลินมากดีใจนะครับให้พี่บัวผันครับนะได้ฝาก
ใช่ อืม
ถึงซิงเกิลแรกในรอบหลายปี นะครับรวมทั้งผลงานและช่องทางติดต่อติดตามในเรื่องของทางโซเชียลด้วยกับคุณผู้ฟังชาวคนลูกทุ่ง
ได้ ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามเลยครับเชิญฮะ
ก็ฝากติดตามบัวผันนโสด้วยนะคะ
ครับ
ยังก็ฝากติดตามช่องทางว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่าจะเป็นทางเพจนะคะหรือจะเป็นช่อง YouTube นะคะบัวผันนโสเข้าไปในช่องบัวผัน
เข้าไปที่ไหน บัวผันทางโส
ทางโส
พิมพ์ภาษาไทยเลยไหมครับ
ภาษาไทยขึ้นทันทีเลย
มีทุกช่องทางหมด
ทุกช่องทางหมดเลย
เพจมี TikTok มี
มีค่ะ
นะครับนะในทาง
แล้วก็
YouTube ทาง TikTok มีหมด
ใช่แล้วก็ฝากติดตามเบอร์โทรนี้อันเบอร์โทรนี่พี่น้อง
บล็อกได้โหลด
อันจะบอกเด้อ
อ่ะ
คันลงลงท้ายด้วยสามสี่เป็นเบอร์ของข่อยเด้อ ศูนย์เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดหกเก้าสามสี่
อืม
ข่อยรับเองคุยเองนักเลงข้อว้า
นี่ เนี่ยนี่ต่องานได้
ว ใช่ติดต่อนะก็คือแบบว่าในราคาคุยกันได้ติดต่อกันได้ลดกันได้พี่น้องไก่ไกลขอแต่ว่าค่าน้ำมันหอดจอดถึงไปคือเก่าค่ะพี่น้องนะฝากติดต่อในกันแล้วกันนะคะบัวผันทโสสิเป็นรับเชิญแล้วสิเป็นวงหน่อยวงใหญ่ไปหมดค่ะพี่น้องทั่วอาณาจักรทั่วประเทศไทย
นี่ <laughs> น่ารักมาก
ก็ฝากติดตามรายการคนลูกทุ่งด้วยนะคะวันนี้
โอ้โหไปเลย
น่ารักมากน้องมิกกี้ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ครับผม
จบรายการแน่นอนค่ะพี่น้องรับรองว่าบ่หนีแน่นอนวันนี้
ครับ
<laughs>
<laughs> เนี่ย
หนีหนีบ่ได้แท้ห้องกระจก
ชอบแซวแบบเนี้ย
เออ
บนเวทีผมไปก็ชอบแซวอย่างเงี้ย
อุ้ยนะแต่ก่อนนี้น้องน่ารักมากทุกคนแบบเป็นพระเอกขึ้นมาอู้ฉันก็แบบอุ้ยแม่กูกำลังไม่มีสมาธิเนาะผู้บ่าวมันคือน่ารักบางแท้นี่นะ
<laughs>
พอกูลำเสร็จแล้วโอ้ยอันนี้ไปไหนวะไปเห็นแต่ไฟนะแป๊บแป๊บเออแต่วันนี้ท่านผู้ชมค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะเพราะว่าตอนนี้อยู่ห้องกระจกค่ะฉันปิดประตูเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไปแล้ว <laughs>
คือรายการนี้คุยสนุกมากทุกคนฝากติดตามเพลงใหม่หรือเพลงเก่าของบัวผันนโสท็อปไลน์ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ
ครับ อ่าเพลงอื่นๆก็ยังสามารถเข้าไปติดตามได้ในทุกช่อ่งทางโดยเฉพาะ YouTube เข้าไป
ทุกช่องทางใช ถูกต้องแล้ว
search ได้
แมนค่ะว่าจะเป็นการแสดงสดก็ search กลับไปบัวผันทางโส การแสดงสดมีใช่
มีทุกช่องทางแสดงสด อย่าเพิ่งลืมผู้หญิงคนนี้
อย่าเพิ่งลืม
ยังจวดยังจ้าดอยู่เหมือนเดิม นะฮะนี่เลยด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้สดชื่นจริงๆนะฮะเหมือนมาส่งพลังให้กับพวกเราเลยด้วยนะครับนะพลังยังเต็มเปี่ยมอยู่เหมือนเดิมเลยด้วยนะครับผ่มเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตนะฮะส่งพี่บัวผันนะครับด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับเป็นซิงเกิลในรอบต้องมี
แมนแล้วค่ะอื ม เจ้า ใช
สี่ถึงห้า ปีนะ
นะหกปีมั้ง
นะครับสำหรับ หกเนอะ
อืมประมาณนั้นอืม
ผมก็ต้องมีหกเลยครับนะฮะสำหรับซิงเกิลนี้เลยนะครับ
ใช่
ซั่วต่อซั่วนะครับและถ้าเกิดว่าช่อบเพลงนี้ก็ขอกันมาได้เลยครับในทุกๆช่องทางของเราครับ
ใช
เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองหนึ่งศูนย์สาม
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์ครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ และในช่องทางของ YouTube ด้วยเช่นกันครับที่ช่องทางของคนลูกทุ่ง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันนี้เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยด้วยครับนะครับเพลงนี้ครับนะซิงเกิลใหม่ในรอบหกปีของคุณพี่บัวผันครับซั่วต่อซั่วครับผมและวันนี้ขอบคุณมากเลยด้วยนะครับที่มาคุยกันนะครับพี่บัวผันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คนลูกทุ่งชวนคุย